Tech for you.
สวัสดีครับ คลิปนี้มีตัว SMPS Switch Mode Power Supply หรือที่เราเรียกว่า Switching Power Supply มาแนะนำเป็น SMPS ผลิตจากประเทศจีนแบบ 2 ขั้ว ก็คือขั้วบวกและขั้ว ground หรือจะเรียกขั้ว ground ว่า common ก็ได้ ใช้งานแล้วก็ได้ประสิทธิภาพตามที่ผู้ขายเขาลงไว้นะทั้งโวลต์แรงดันแล้วก็กระแสนะครับได้ตามที่ข้อมูลผู้จำหน่ายเขาลงไว้เลย ก็คือไม่มีการหลอก แล้วก็งานก็ไม่ขี้เหร่งานก็ถือว่าผ่าน ราคาก็ไม่แพงดูเหมาะสมดีนะครับ ที่ผมซื้อมาใช้นี่เป็นตัว 1,200 วัตต์ ยี่ห้อของเขานี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้อหรือเปล่า หรือว่าเป็นผู้แทนจำหน่ายนะครับ เขาจะอ่านชื่อว่า Lincoiah ลินคอยาอะไรนี่แหละนะครับ น่าจะเป็นผู้แทนจำหน่ายหรือผู้ผลิตผมไม่แน่ใจ ผมซื้อมาจากบริษัทนี้เลยร้าน Lincoiah นี่เลยนะครับ นะอันนี้ข้อมูลข้างตัวเขาก็จะบอกไว้ว่าเป็น power supply S 1272 ก็คือ 1,200 วัตต์ 72 โวลต์ เป็น SMPS ที่ยังไม่เป็น auto volt นะครับ ต้องมีสวิตช์เลือก ก็ยังไม่ถึงขนาด วงจรที่ซับซ้อนแบบเลือกโวลต์ได้ตั้งแต่โวลต์เข้านะ AC เนี่ย110 ถึง 220 อะไรอย่างนี้ ต้องมาเลือกเอาอยู่ สามารถเลือกได้จะ115 หรือ 230 โวลต์อะไรอย่างนี้ ก็รองรับแรงดันไฟเข้านะครับ 115 230 50 60 เฮิรตซ์แรงดันไฟขาออกก็อยู่ที่เลือกนะครับ อยู่ที่option ที่เราเลือกเขาลงไว้หลาย choice ให้เลือกจะตั้งแต่ 12 โวลต์ยันถึง 72 โวลต์ ตัวนี้ผมเลือก 72 โวลต์คือสูงสุดในตัวเลือกนั้นแล้วนะครับ เอา 76 ไปคูณกับกระแสก็จะได้เป็นกำลังวัตต์นะ อย่างเช่น 72 โวลต์คูณ 16.6 อย่างนี้ก็ได้เป็น 1,200 วัตต์อะไรอย่างนี้นะครับ ดูเขาก็ติดสติกเกอร์ผ่านมาตรฐานหลายอย่างนะ CE FC แล้วก็ตัว RoHS ก็คือ RoHS นี่ก็คือมาตรฐานเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ คือใช้อุปกรณ์ที่ลดสารพิษนะครับ อย่างเช่นตะกั่ว พวกแคดเมียมพวกอะไรเนี่ยนะครับ ก็มีการ test QC Plus มาแล้วก็คือ มีการทดสอบก่อนส่งขายอะไรอย่างนี้นะครับ มีสติกเกอร์ติดการมัดระวังอะไรอย่างนี้นะ ขั้วออกก็เป็นการขันน็อตอย่างนี้นะครับ ง่ายดีนะแรงดันไฟเข้าก็มี AC line neutral ground นะครับขั้วออกก็มี common เขาก็จะเขียน V ลบก็ได้ หรือเขียนกาวก็ได้ อันนี้เขาก็บอกตามนี้ และตัวนี้ดีก็คือสามารถปรับแรงดันได้นะครับ CV ก็คือ Control Volt นะครับ CC ก็คือ Control Current ก็คือควบคุมกระแส ตัวนี้ผมซื้อมาอยู่ 1,400 กว่าบาทนะครับร้านนี้นะยี่ห้อนี้รุ่นนี้ กำลังวัตต์เท่านี้ 1,400 วัตต์ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา 1,200 วัตต์นะครับก็เอามาลองใช้งานตามคลิปที่เคยลงไปก่อนหน้าเยอะๆนะ 1,200 วัตต์เอาไว้ใช้กับตัว boost converter นะครับ ก็เอาไว้จ่ายกับพวกวงจรจ่ายไฟอะไรอย่างงี้ได้หลายอย่างเอาไปใช้ขับพวกหลอดไฟหลอด LED หรือเอาไปใช้พวกกับกล้องหรืออาจจะเอาไปใช้กับมอเตอร์ปั๊มน้ำอะไรก็ว่าหลายๆอย่างนะครับที่ต้องการไฟชนิด2ขั้วก็คือขั้วบวกกับขั้วกราว แกะให้คุณผู้ชมได้ดูข้างในก่อนเนาะดู ลักษณะตัวอุปกรณ์ข้างในก่อน แกะออกนะครับแกะฝาออก แกะฝาก็ไม่มีอะไรแค่มีแค่น็อต2ตัว ดูก็อุปกรณ์ก็ไม่ได้ค่อยแน่นยัดเยียดเท่าไหร่นะครับก็ยังดูห่างๆกันนะ ดูห่างๆกันไม่ค่อยมีแออัดเท่าไหร่นะครับ แต่ดูลักษณะแผ่น PCB นะครับแผ่น PCB นะ แผ่น วงจรเนี่ยก็เป็นแบบ Through Hole นะครับก็คือแบบ2หน้านะ2หน้าก็คือสามารถจ่ายกระแสได้ดีแล้วก็ป้องกันการดูดนะการดูดหลวมของตะกั่วนั่นเองนะครับก็คือเมื่อเราใช้ไปนานๆเกิดความร้อนสูงตะกั่วไม่ดูดร่อนไม่หลวมนะ ไม่มีโยกไม่มีคอนก็ไม่ทำให้ power supply ติดดับๆอะไรอย่างนี้ ก็ปัญหาตัวนี้ก็จะหมดไปนะ มีการหยอดซิลิโคนด้วยนะครับการสั่นของคอยใช้บิตไดโอด2ตัวนะครับเพื่อการจ่ายกระแสมี NTC ด้วยป้องกันกระแสกระชากนะครับ สวิตช์ปรับเลือกแรงดันผ่านฟิวส์ผ่าน C ผ่านวงจรกรองนะครับกรองความถี่สูงมี capacitor ไฟสูงตัวใหญ่นะครับค่า 1,200 ไมโครฟารัด250 โวลต์ก็จะมีพวกตัวจ่ายไฟระบบนะครับหม้อแปลงจ่ายไฟระบบมีโมดูล PWM นั่นนะครับกำเนิดความถี่อันนี้ก็น่าจะเป็น MOSFET ส่วนตัวนี้เรียงกันนี้น่าจะเป็นไดโอดนะครับเนาะน่าจะเป็นไดโอดเรียงกระแสออกไป มีอาชั่นหลายตัวอยู่นะประมาณ5ตัว capacitor ตัวกรองไฟออกก็จะใช้680ไมโครฟารัด100 โวลต์3ตัว จะมี C มีแค่ตัวเดียวเองนะใส่เยอะๆก็จะกรองได้ดีนะถ้าใครอยากโมนะครับถ้าใครอยากโมตัวนี้ก็อาจจะใส่ค่าสูงขึ้นก็ได้อะไรอย่างนี้ ดูหม้อแปลงนะครับหม้อแปลง เหมือนเป็นโมเดล60 โวลต์ 1,200 วัตต์ 60 โวลต์เหมือนพันมาต้องการแค่นี้ ทีนี้ก็ การปรับโวลต์ต่ำสูงก็จะอยู่ที่ระบบนะครับว่าต้องการให้เกิน 60 โวลต์ไหมนะครับแต่หม้อแปลงเป็น 60 โวลต์นะ 1,200 วัตต์ พัดลมนี้ดูดออกนะครับ ดูดอากาศร้อนออกไปอากาศเย็นก็จะถ่ายไหลเวียนเข้าข้างหน้านะครับออกมาทางโน้นมีตัวปรับ2ตัวนะค่า 5K ปรับโวลต์แล้วก็ปรับกระแส เดี๋ยวจะต่อไฟเข้านะครับแล้วก็วัดดูกระแส standby เท่าไหร่นะครับ ต่อไฟ AC เข้าไปนะก็จะมีหลอดไฟติดนะครับ หลอดไฟตรงนี้ติด1ดวงเพื่อเป็นการบอกว่า ระบบทำงานแล้วนะครับพัดลมไม่หมุนนะพัดลมยังไม่ทำงานนะครับ คิดว่าน่าจะทำงานตามอุณหภูมินะเร็วช้าอยู่ที่อุณหภูมินะครับ พอมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิอยู่ตรงนี้นะติดกับแผ่นระบายความร้อนอยู่ การต่อไฟเข้าไฟออกก็ดูสัญลักษณ์ตรงที่ nameplate นี้นะครับเขาระบุไว้นะ line neutral ground นะครับถ้าบ้านใครมี ground แนะนำให้ต่อ ground ด้วยนะครับนี่สีเขียวนี้นะ เนี่ย ground AC นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้การกรองสัญญาณรบกวนความถี่สูงสมบูรณ์นะครับเพราะว่าการกรองเนี่ยจะกรองด้วยลง ground นะครับการกรองจะกรองด้วยลง ground นะผ่าน capacitor ลง ground ถ้ามี ground ก็แนะนำให้ต่อให้ครบการทำงานก็จะได้ประสิทธิภาพการกรองการกระจัดสัญญาณรบกวนก็จะมีประสิทธิภาพขั้วลบอยู่ฝั่งนี้นะครับ3นะครับแบ่งกัน3นะครับมี6น็อตนะเนี่ย ก็แบ่งกันคนละครึ่งก็คนละ3นะครับ กระแส standby นะครับตอนนี้ยังไม่มีการจ่ายโหลดอะไรยังไม่ได้ต่ออะไรออกไปนะครับกระแสจะกินอยู่ประมาณนะ40มิลลิแอมนะครับ40มิลลิแอมหรือประมาณ2กว่าวัตต์นะครับ 2.4 วัตต์นะ 2.4 2.5 วัตต์ อันนี้แรงดันที่ข้างตัวเลยนะ แล้วผมจะปรับโวลต์ดูว่าจะแรงดันจะต่ำได้สูงสุดเท่าไหร่ SMPS แบบนี้ก็ดีนะครับที่มีตัวปรับทั้งสองทั้งโวลต์และก็กระแสนี่ก็ดีอย่างนึงคือปรับได้ย่านกว้างโดยเฉพาะเมื่อใช้ VR นะครับใช้ pot potentiometer แบบชนิด multi-turn เนี่ยแบบหลายๆรอบเนี่ย ก็จะสามารถปรับแรงดันได้ย่านกว้าง กรณีเราเอาไปใช้กับอุปกรณ์ที่ต้องการแรงดันต่ำนะครับ แต่เผื่อซื้อมาเผื่อไว้อยาก ในอนาคตอาจจะอยากใช้กับแรงดันที่สูงขึ้นอะไรอย่างนี้ ต่ำสุดแล้วครับนะแตกๆแล้ว รอดูระบบ ก็อาจจะไม่ linear เท่าไหร่นะครับก็อาจจะมีการนะ ตัวเลขก็อาจจะยังไม่นิ่งนะครับก็มีการขยับรอลงนิดนึงอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าต่อโหลดแล้วปรับก็จะนิ่งกว่านะอันนี้ก็เหมือนกับต้องการการ C นะครับ C recharge อยู่ นิ่งแล้ว ก็คือแรงดันเท่าไหร่ครับ20โวลต์นะ20โวลต์ นะครับประมาณ20โวลต์ ต่ำสุด20โวลต์ เดี๋ยวจดไว้นะต่ำสุด20โวลต์ ทีนี้ก็ปรับสูงนะครับปรับจนสุด สุดแล้วนะครับ82นะครับ 82.6 โวลต์ นะครับนะ20 โวลต์ถึง 82 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นใครจะไปใช้กับอุปกรณ์อะไรก็ในย่านกว้างนี้นะครับ นะก็ แรงดันนะครับ20ถึง82 โวลต์ก็ไปประยุกต์ใช้งานได้เลยเห็นไหมครับ นะความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้คือซื้อมาตัวเดียว 72 โวลต์เนี่ยสามารถเอามา control มาปรับใช้กับอุปกรณ์ของเราให้ได้ตามที่ต้องการจะใช้ 24 โวลต์อะไรหรืออาจจะไปชาร์จแบตก็ยังได้นะครับส่วนกระแส อย่างนี้จะต้องทดสอบอีกทีกระแสนะครับนะ ว่าแรงดัน 20 โวลต์นี่จะให้กระแสได้สูงสุดเท่าไหร่จะได้ 1,200 วัตต์ไหมนะครับตัวนี้จะได้ 1,200 วัตต์ไหมนะเพราะว่าตัวแปรสำคัญอยู่ที่วัตต์นะครับวัตต์นะเพราะว่าตัวนี้เขากำหนดไว้ที่ 1,200 วัตต์เพราะฉะนั้นแรงดันต่ำกระแสก็ต้องสูงอะไรอย่างนี้ เมื่อปรับแรงดันสูงสุดก็กระแสก็จะมีการกินเพิ่มอีกนิดนึงนะครับวัตต์เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะจาก 40 มิลลิแอมใช่ไหมก็กลายเป็น 50 มิลลิแอม กลายเป็น 2.7 วัตต์นะเพราะมีการความถี่จะดึงขึ้นนะครับ MOSFET ก็จะทำงานสวิตช์ความถี่สูงขึ้นก็มีการดึงกระแสขึ้นนั่นเอง กระแส standby ก็จะสูงขึ้นนะ2 วัตต์ไม่เกิน 3 วัตต์นะครับเต็มที่นะ 2.4 2.5 ถึง 3 วัตต์เต็มที่นะครับเมื่อต่อโหลดแล้วนะเดี๋ยวก็จะเปิดไว้อย่างนี้นะครับดูการทำงานปรับแรงดันไว้ที่สูงสุด 82 โวลต์นะครับต่อโหลดหน่อยก็จะกินอยู่ประมาณ 3 วัตต์นะกระแส standby ไปเลี้ยงระบบเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะครับเลี้ยงโหลดนิดนึงอะไรอย่างนี้นะวัตต์ก็มีการเพิ่มขึ้นจาก 2.7 วัตต์เป็น 3 วัตต์อะไรอย่างนี้ จะลองดูว่า 82 โวลต์แรงดันสูงสุดนี่จะได้ 1,200 วัตต์ไหมนะครับกระแสจ่ายได้เท่าไหร่เริ่มจ่ายโหลด 1 แอมป์นะครับประมาณ 100 วัตต์ 2 แอมป์นะครับ 3จ่ายไปเรื่อย7 9นะครับ82ยังไม่นั่นนะ ตัดนะครับ11ก็คือเหลือ78โวลต์ไม่พอนะ ก็คือจ่ายกระแสแรงดันต้องไม่ตกนะครับ ประมาณ 9.5 9.5 ตอนนี้ 7 แอมป์ต้องดึงคิดว่าน่าจะสัก 10 เอาสัก 10 นะครับจะให้ดึงตัวนี้ดึงประมาณ 3 แอมป์เนาะ ตอนนี้ 7 เนาะ 7 แอมป์จะให้ดึง 3 แอมป์นะครับ ก็จะเป็น 10 79 ประมาณ 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์แรงดันเริ่มตกนิดนึงนะ ดูความร้อน ก็ ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ มี resistor R ตัว 5 วัตต์หรือ 10 วัตต์เนี่ยร้อนหน่อยนะ MOSFET ก็ยังไม่ร้อนแผงก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ไดโอดหรืออะไร ยังไม่ร้อนนะครับ 800 วัตต์นะ850 วัตต์ตีไป 850 วัตต์นะครับ นะ กรณี 82 โวลต์ได้ 850 วัตต์ เดี๋ยวทีนี้จะปรับแรงดันต่ำสุดนะครับ จะหาค่าประสิทธิภาพของ power supply ตัวนี้นะว่าสามารถจ่ายวัตต์ได้สูงสุดที่แรงดันเท่าไหร่ มีเสียงคางนะ 20 โวลต์นะครับ มีเสียงความถี่ 10 แอมป์จ่ายได้นะครับ 200 วัตต์ แต่รู้สึกเสียงครางของความถี่เนาะ เอา 20 แอมป์ 20 แอมป์จ่ายได้นะครับ ตัด แสดงว่าสูงสุดได้ 24 แอมป์นะครับ 24 25 แอมป์นะ แต่แรงดันจ่ายได้ 19 โวลต์ 20 โวลต์จริงนะครับ ได้ 24 แอมป์ แล้วก็มีเสียงคางของความถี่ อันนี้พัดลมทำงานแล้วนะครับนะ มีความร้อนนะครับความร้อนตรงแผ่นระบายความร้อนนะ ก็มีเซ็นเซอร์ตรงครับตรงซิลิโคน พัดลมเริ่มทำงาน 20 โวลต์ต่ำสุดนะครับนะ 20 โวลต์ต่ำสุดได้แค่ 480 วัตต์ สูงสุด 82 โวลต์ได้ 850 วัตต์ และทีนี้มาดูค่ากลางๆค่ากลางๆผมจะปรับไว้เป็น 72 โวลต์นะครับ ตามสเปคนะตามสเปค วัดกระแสดูว่าได้ 16 นะครับ ตามนี้นะ ตามข้อมูลในเพจก็คือ 72 โวลต์ 16.6 แอมป์นะครับ 72 คูณ 16.6 ก็ตีไป 1,195 ก็คือ 1,200 วัตต์นั่นเอง อันนี้เป็นข้อมูลของ ผู้ผลิตเขาบอกมานะครับเริ่มจ่ายโหลด พัดลมก็จะทำงานนะ ตอนนี้ 10 แอมป์แล้วนะครับ 750 วัตต์ ผมเพิ่มไปอีก 5 แอมป์เนาะ ลดลงนะครับ แรงดันตกนะ ประมาณมาตรฐานก็คือให้ประมาณ 0.8 0.5 ถึง 0.8 นะแรงดันที่เราต้องการ ทีนี้เราก็จะได้ 16 นะครับ ทีนี้แรงดันตกลงมาก็จะเหลือแค่ 72 โวลต์ 71 กว่าๆก็จะได้อยู่ 1,200 วัตต์ก็เต็มนะครับ ทีนี้ผมจะปรับให้เป็นตามหม้อแปลงนะครับหม้อแปลง 60 โวลต์นะครับผมจะปรับให้เป็น 60 โวลต์ ประมาณนี้ 60.7.8 มีความร้อนเกิดขึ้นแล้วก็พัดลมก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ แต่ตรง MOSFET ตรงนี้ไม่ค่อยร้อนนะครับดูนะเย็นๆอยู่นะครับ ถ้าร้อนก็ตรง heatsink ตัวนี้ก็น่าจะเป็น MOSFET เป็นไดโอด rectify ออกไป หม้อแปลงฟิลเตอร์ก็ยังไม่ร้อนนะครับ 60 โวลต์นะครับดูนะครับทีนี้ จ่ายได้ 1,200 วัตต์ไหม8 แอมป์ ดึงนะครับ 15 แอมป์โวลต์ยังไม่ตกนะครับเอาลงมา ผมต้องการ 10 แอมป์อ้าว 10 แอมป์เป็น 18 แอมป์ดู 19 แอมป์ยังไม่นั่นนะครับ ยังไม่ตกนะแรงดัน24 แอมป์ไม่ตกนะครับนะ24 แอมป์ไม่ตก 60 โวลต์เป๊ะๆนะครับ ประมาณ 24.6 ที่ 60 โวลต์นะครับ 60 โวลต์ 24.6 แอมป์ นะ ได้ 1,100 ได้ 1,476 1,400 เลยนะ 1,400 กับ 1,500 วัตต์เลยนะครับนะเกิน 24 ไปนิดนึงเมื่อกี้ 24.7.8 นี่ก็เริ่มแรงดันเริ่มตกนะเหลือ 55 โวลต์กว่า ทีนี้ถ้าผมปรับไปเป็นสัก 36 โวลต์ที่เราใช้งานกันมีอะไรบ้างครับก็มี 48 ใช่ไหมเอา 48 ก่อน ก็ตีไปประมาณเท่ากันนะครับเท่ากัน สรุปแล้วก็คือ กระแสได้ 24 แอมป์ 48 โวลต์ก็ยังได้กระแส ที่ 24 แอมป์กว่าๆนะครับไม่เกินนี้เอาแรงดัน 36 โวลต์ ตก 36 โวลต์ 24.5 แอมป์ 25 แอมป์ เกือบ สรุปตามนี้ครับก็คือ Max Power Point นะครับก็คือทำงานได้เต็มประสิทธิภาพจริงๆนี่ประสิทธิภาพสูงสุดของ ตัว SMPS ตัวนี้นะครับตามหม้อแปลงระบุไว้จริงครับก็คือหม้อแปลงเขา 1,200 วัตต์ 60 โวลต์นะ ก็เมื่อทดสอบที่ 60 โวลต์ครับปรับแรงดันไว้ที่ 60 โวลต์นี่สามารถให้กระแสออกสูงสุดได้ที่ 24 แอมป์เลยนะครับนะ 24 แอมป์เลย นะครับเมื่อคูณ 60 ก็จะได้ประมาณ 1,400 วัตต์นะ สูงสุดจริงๆนะครับแต่พวกนั้นก็คือ แรงดัน ลดลงไปนะครับแต่ถ้าเป็น 72 นะครับ 72 โวลต์ ตามค่าที่ระบุไว้เลยสเปคของเครื่องนี้ก็คือก็จะได้ 16.6 แอมป์จริงนะครับก็ 1,200 วัตต์จริงนะ แต่ถ้าเกินไปแล้วนะ 73 74 อันนี้ก็กระแสก็จะลดลง วัตต์ก็จะเริ่มไม่ได้แล้วเหมือนความถี่จะเต็มแล้วยิ่งไป 82 โวลต์ปรับได้สูงสุด 82 โวลต์จ่ายได้แค่ 850 วัตต์เองถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องวัตต์นี่ก็สามารถใช้ได้นะครับที่แรงดันสูงสุด 82 โวลต์นะครับ เหมือนกันนะเมื่อเราใช้แรงดันต่ำสุดก็ยังได้กระแสอยู่ที่ 24 แอมป์เหมือนเดิมนะครับ นะ 24 แอมป์ยังไงก็ 20 คูณ 24 นะก็จะได้ 480 วัตต์นะครับ 24 นะ 20 คูณ 24 ก็จะได้ 480 วัตต์ แต่กระแสแสดงว่ากระแสถูกกำหนดไว้ด้วยอาร์ชั่นตรงนี้นะครับ ห้ามเกิน 24 แอมป์นะอาจจะมีค่าคาดเคลื่อนหน่อย 24 แอมป์กว่าๆประมาณนี้ก็คือสามารถจ่ายกระแสได้สูงสุด 24 แอมป์นั่นเองเครื่องตัวนี้นะครับ ถ้าเกิน 60 โวลต์ขึ้นไปกว่ากระแสก็จะลดลงนะครับอันนี้คือค่าที่ supply ตัวนี้จ่ายได้จริง เพราะฉะนั้นผมก็จะปรับแรงดันไว้ใช้งานตรงนี้ 60 โวลต์เนี่ยถือว่าเป็นค่าที่ supply ตัวนี้จ่ายได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ปิดแล้วนะครับนะดึงปลั๊กออกแล้วนะ ดีๆนะครับ อันนี้ก็มี soft start ด้วยนะ อาศัยดีเดย์ NTC เป็น soft start เมื่อแรงดันจ่ายเต็มดีเดย์ก็ต่อตรงอะไรอย่างงี้นะไฟก็ยังค้างอยู่นะครับนะเนาะ30 โวลต์ค่อยๆคลายนะถ้าไม่มีโหลดนะครับ เนาะเหมือนเขาไม่มีresistor ครอบหรือเปล่า เอาไว้คลายแรงดันของ C แต่ถ้าผมต่อโหลดปุ๊บนะแรงดันก็จะหายเลย ความร้อนไม่เป็นปัญหาเลยนะครับนะวัดดูแล้วเนี่ย อันนี้ก็พออุ่นๆนะ แล้วก็ จะได้ชี้ว่าจุดไหน ลองดู ก็ประมาณ 50-60นะ60 กว่าองศาเซลเซียส ตรงแผ่นระบายความร้อนนะครับ ถ้าตรงนี้ของไอ้ MOSFET เนี่ย ก็แค่อุ่นๆนะต่อ switching 40 กว่าองศาเซลเซียสก็มีแผ่นระบายความร้อนของไดโอดตรงนี้ ประมาณ 60นะครับ หม้อแปลง ก็ประมาณ6-70หม้อแปลงด้วยก็จะร้อนๆ อันนี้ก็ร้อนๆครับ เพราะฉะนั้นก็คือ 1,400 วัตต์เนี่ยความร้อนไม่มีปัญหาเลย 1,400 วัตต์ max แล้วก็ 1,200 วัตต์นี่ทำงานได้ต่อเนื่องได้สบายๆเลยนะครับ เปิดได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะ จริงถ้าใช้แค่1,000วัตต์เผื่อๆเหลือๆเนี่ย1,000 วัตต์นี่ก็ใช้เปิดได้ตลอด 24 ชั่วโมงได้สบาย ถือว่าประสิทธิภาพ ได้เลยนะครับนะ ทดสอบการจ่ายกระแสใดๆก็ได้ PCB ก็ดูไม่น่าเกลียดนะครับดูเหมาะสมราคา 1,400 กว่าบาท กับประสิทธิภาพที่ได้เกือบ 1,500 วัตต์เลยนะพัดลมก็อาจจะดังหน่อยนิดนึง กรณี ความร้อนขึ้นสูงนะครับ แต่ก็ไม่น่าเกลียด กระแสก็นั่นแหละครับก็ปรับได้ คือผมที่วัดโหลดเมื่อกี้คือกระแสขึ้นสูงสุด 24 แอมป์นี่ก็คือเราก็มาปรับเอาตัวนี้ก็เฉลี่ย 0 ถึง 24 แอมป์งี้เราต้องการกี่แอมป์ก็ปรับเอา เพราะว่าตัวนี้ผมปรับไปสูงสุดแล้วเนี่ย 24 แอมป์ กรณีใช้ 60 โวลต์นะ แต่ถ้าเป็น 70 โวลต์กว่าๆนี่ก็กระแสก็จะลดลงเหลือ 16 แอมป์ 17 แอมป์ ก็แนะนำเลยสำหรับผู้ที่เสาะหาตัว SMPS เอาไว้ใช้กับอุปกรณ์ต่างๆ ปั๊มน้ำหรือว่าหลอดไฟ LED หรืองานอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ จ่ายไฟได้ดี คุ้มค่าคุ้มราคา เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เผื่อใครต้องการจะซื้อนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ